ที่กองทัพภาคที่2ครับเพื่อได้มีการเปิดภารกิจยุทธการพิทักษ์ซำแตโล่เหล็กครับป้องกันบ่ให้ฝ่ายตรงข้ามนี่ใส่กำลัง ยานเกราะรถถังโอบตีแนวรบสำคัญเผยว่า 18 เชลยศึกกัมพูชายอมมอบตัวโดยดีครับ ที่สมรภูมิซำแตอำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษคืออีกหนึ่งพื้นที่แห่งเกียรติยศบนแนวรบปีกซ้ายของยุทธนะครับของยุทธบริเวณกันทรลักษ์การปะทะที่นี่เข้มข้นและก็เด็ดขาดระหว่างหน่วยย่านเกราะและก็รถถังของฝ่ายไทยกับฝ่ายกัมพูชาท่ามกลางอาวุธยิงเล่งตรงและก็การยิงสนับสนุนที่กดดันในทุกๆวินาทีภารกิจของพื้นที่ซำแตครับคือโล่เหล็กป้องกันบ่ให้ฝ่ายตรงข้ามใส่กำลังย่านเกราะและก็รถถังโอบตีแนวรบสำคัญในพื้นที่ของผู้ผีสัตตะโสมและก็พระวิหารความมั่นคงของปีกซ้ายคือเงื่อนไขของชัยชนะทางยุทธบริเวณและซำแตที่ได้ยืนหยัดเหตุหน้าที่นั่นอย่างสมศักดิ์ศรีเดี๋ยวเฮาพาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับเปิดภารกิจยุทธการพิทักษ์ซำแตครับ
เสนอแนะได้ ในการปฏิบัติเนี่ยมีความยากก็คือมีตั้งแต่พลทหารใน10แล้วก็นายทหารมาปฏิบัติงานร่วมกันเนี่ย
เวลาที่เราเข้าตีครับเราเชื่อใจกันและกันครับ
ไม่คิดว่าจะได้เข้าสนามรบกับผู้กองผู้หมวดจ่าเขาครับทั้งที่เป็นน้องเล็กสุดของทหาร
เราต้องเชื่อมั่นตั้งแต่ยุทโธปกรณ์ครับทหารม้าเนี่ยมียุทโธปกรณ์หลักก็คือพวกรถสายพานนะครับเหมารวมๆเลยก็คือรถสายพานรถถังอะไรประมาณนี้ ก็ต้องรู้ว่ายุทโธปกรณ์เราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรเราจะเอาชนะข้าศึกได้อย่างไร
มีแผนที่จะเข้าตี ที่เรายึดได้ ในครั้งนี้ก็คือซำแตพื้นที่ตรงนั้นมันไม่ปลอดภัยก็คือมันเป็นพื้นที่ตั้งของข้าศึกแล้วก็ มีพิกัดมีอะไรเรียบร้อยเราไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่าแนวหลังเขาเรียกว่าแถวที่2เนี่ยมีอาวุธยิงสนับสนุนที่อยู่ใกล้มันสามารถยิงลงได้เลยสมมุติว่าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเป้าหมายแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป้าหมายเลย
ผมเข้าใจว่าพอข้าศึกเนี่ยเห็นยุทโธปกรณ์ใหญ่นะครับอย่างเช่นรถสายพานรถถังเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันคิดว่าเขาจะสู้ เขากลับถอดปืนแล้ว ก็ยอมเจอคนยอมแพ้เนี่ยขออนุมัติจับเป็นเชลยผู้บัญชาก็ทำตามหลักสากลว่าให้จับเป็นเชลย
ที่เราเข้าตีครั้งที่สองก็เพราะว่าข้าศึกได้ขยับเข้ามาอยู่ที่เดิม
มันนี่มันบ้านของเรา เราต้องเอากลับมาให้ได้
ความยากของครั้งที่2เนี่ยคือเขามีเวลาในการเตรียมการเขารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเข้าในทุกๆพื้นที่นะครับเขาก็เลยเตรียมการมาเป็นอย่างดีบังเกอร์เขาหนามากนะครับต้องวางแผนละเอียด โดยการใช้โดรนนะครับ หลักๆคือการใช้โดรนตรวจว่า คูเดตตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนี้ใช้กี่เมตรแล้วมีหาการหักงอไปทางไหนถึงมีบังเกอร์ที่เท่าไหร่ผมเป็นคนที่ให้ทีมช่วยกันคิดแผน ถ้าแผนมีช่องโหว่เนี่ยให้ทุกคนช่วยออกคำเสนอแนะได้ พอทุกคนช่วยคิดแผนก็ให้ทุกคนเชื่อมั่นในแผน
ฐานไม้ยันเกาะก็จะเป็นส่วนที่เข้าตี อย่างที่เขาบอกว่าช่วยดูมุมอับให้กันและกันครับ ของรถถังก็จะเป็น อาวุธหนักเวลาที่ไอ้ฝ่ายตรงข้ามครับ เขาตอบโต้มาหนัก ว่าจากที่เห็นมาคือเขายิงพวกผมยิงไป ปุ๊บฝั่งตรงข้ามเงียบไปสักพักหนึ่งครับ มันก็เป็นจังหวะให้ เราเป็นฝ่ายได้เปรียบมากขึ้นครับ อย่างของผมบนรถมี3คน ก็แต่ละคนต่างทำหน้าที่ครับผมก็เชื่อใจ พลยิงพลขับผม ครับก็ช่วยทดแทนกันและกัน
ตอนนั้นที่เข้าไปค่อยๆเคลียร์คูเลตไปแล้วผมก็แจ้งกับหน่วยเหนือว่า เราสามารถยึดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตั้งแต่ 5% ไปจนถึง 90% ความรู้สึกตอนที่ 100% เนี่ย กดวิทยุไปแล้วพูดไม่ออก ทุกๆคนรายงานมาพูดแล้วคนพูดไม่ออก แล้วผมก็รายงานหน่วยเหนือว่าตอนนี้เราสามารถ ยึดพื้นที่ของประเทศไทยคืนได้แล้ว 100%
ตอนนั้นผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผบ.ทบ.ไปเยี่ยมป่วยผม ตอนนั้นแกบอกว่า ถามว่าเองโดนอะไรมาผมบอกผมเข้าตีพื้นที่ ซำแตครับเฮ้ยเรายึดได้แล้วนะเว้ยผมก็รู้สึกดีใจมากที่ท่านบอกอย่างนั้นนะครับ
พอวันนี้มีโอกาสได้แผ่นดินของเรากลับคืนมาครับก็รู้สึกดีใจครับ โดยเฉพาะในวันที่เราปักธงชาติแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงชาติในแผ่นดินเดิมของเราครับ